สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้ลุงจอนนี่มีของเล่นมาให้ดูอีกแล้ว คราวนี้เป็นรถตักหน้าขุดหลัง นี่ไงคันสีเหลืองคันนี้นี่เอง มันเจ๋งไปเลยใช่ไหมครับเด็กๆ ขุดก็ได้ตักก็ดี ทำงานได้ทั้งสองอย่าง เยี่ยมไปเลย นี่ลุงจะลองใช้ด้านหลังขุดๆให้ดูนะ นี่ไง นี่จะขุดๆอย่างนี้ เหมือนของจริงเลยใช่ไหมล่ะ อ้าว ต่อไปนะครับ เราจะมาใช้ด้านหน้า เป็นที่ตักนั่นเอง บุ้งกี่มันใหญ่มากเลย อ่า นี่ไหม ขึ้นลงขึ้นลงได้ด้วยนะ เอาละ มาดูคันต่อไป นี่คือรถแมคโครสุดแกร่ง คันสีเหลือง นี่เด็กๆเห็นไหม ลุงเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวลุงจะลองตักให้ดูนะครับ นี่มีที่จับด้วยนะ รถแมคโครของเล่นคันนี้สามารถหมุนได้รอบทิศทาง เหมือนของจริงเลยใช่ไหมครับเด็กๆ เดี๋ยวลุงจะเอาเจ้านี่ขุดทรายดูนะ นี่ไง ตรงนี้สามารถใช้มือจับควบคุมทิศทาง หมุนซ้ายหมุนขวาได้แล้วนะครับ แถมตักก็ยังได้ด้วย โอ้โห หูยเจ๋งไปเลย เดี๋ยวคลิปต่อไปลุงจะเอารถแมคโครแล้วก็รถตักหน้าขุดหลัง เอาไปเล่นทำถนนกันนะครับ เด็กๆ เด็กๆรอชมคลิปต่อไปกันได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ลุงรีวิวแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย